โอ้ตอบโจดเลยขนาดวิ่งเดียวยังคือเลยขนาดวิ่งเดียวได้น่ะกระเพาะเจ้าเคยไปกวดอยู่บ่บ่น่นคือหัวกระเพาะจ้ะอ้าครับนั่นเห็ดแล้วดอก พี่น้องเลยบาดน,นี่เปิดคลิปมาบาดน,นี่ยังจาก,กินขา่าวกินน้ำแล้วบาโทพี่น้องก็ามาตอะโจทย์ทักแท้บาดน,นี่ยังมาซีซันยัมาเดินดระกระโดที่เองอากาศทักท้ายสบายดีเด้อสบายดีสบายดียดพูดนลพี่น้องเอฟซีบาลลงเบสสู่ผู้สู่คนด้วยพี่น้องเดอ้อพอกันคือเกาคือเดินกับซองสาบุนมาบ้านเฮาอา่ะเข้ากันมือนี้ก็อยู่เพื่อนน้องน,องน,องอน้ำฝนคือเกาพี่น้องเลยทั้งสร้างเพื่อน ทาซีเก็บซีพี่น้องท่าซีป้าทาซีตัดบัดน,นี้เนาะโอ้เธออ่ะขอบอกขอบใจเด้อเอฟซี FC, ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมา้มแล้วติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทางซองสาบุญมาเนาะติดตามให้ทั้งสองซองนี่เด้อพี่น้องเด้อนางอีกซองหนึ่งก็เมนบุญมาบ้านเฮาเนาะสะบุนมีอยู่สองซองอยังเลยพักนี่กำลังหัดลูกทรายหัดเราหัดจาเนาะมันยังได้สร้างคนชีฮ็ดยังได้บาทนี่ ย่างพากัน heat ยัางอะคือว่าทาสีแล้วเลยรองเบิ่งมันเปิดมัดน้ำอยู่บ่ลองยังบานนี่ไปขอไปย่างมันเด้อโอ้ยฉีฉีฉีแต่งฉีทาแก้มแต่งแก้มให้บ่เอาโอ้ยอยากลองว่าสันซะโอ้ยขนบ่มักเลยสิลูกทิมโอ้ยโอ้เพิ่นสีเพิ่นสีทาสีใส่บ่ โอ้เอาเอาบาทนี่จัดไปซะมักบกุมักกระถาลองเบิงบาทนี่พี่น้องโอ้เพิ่นอยากท่าสีขาวใส่ให้โอ้ลองเบิงเนาะกันเพิ่นสะมักน้ำลวาวาอยากเฮ็ดอยากให้เฮ็ดพิเศษไ้ว่านี่โอ้จัดพิเศษให้เลยเอาซะ,ะจัดกะจัดพี่น้องขี้ไรรือง,งามกระถาเบิงน้ำกันเด้อ โอ้พ่นสีพนสีเฮ็ดอันตีขอบให้อยากให้มันมีสีสันพันมาอ้โหเอาเอาจัดไปอยากให้เสียทางสร้างพ่นหู้ว่าแบบใด่งามเพ่นเลยเห็ดให้นะนี่เป็นองพ่นเฮ็ดให้เองได้นี่ปกติพ่นบบได้เห็ดให้ได้นี่อันนี้ปู่หู้ว่าเป็นอย่างนด้พ่นอยากเห็ดไห้จัดให้ก่อนเราวะ ท่านเดคอสำจัดให้ล่ะเอเอาถะบึงน้ากันด้วยพี่น้องด้วยใามอไ้่นามเลยพี่น้องเลยบานนี่พิ่นพาสีตัดโอ้ิ่นิ่นสีใส่สีขาวไห่ิ่นว่ะโอ้ รุ่นไปน้งกันเด้อพี่น้องเด้อวาสบออกมาเป็นจังใดเนาะเดี๋ยวฮาสิมาเลาะมาทางพี่ก่อนพี่ทางสร้างพี่ก็ได้โอ้ใส่ประตูแล้วแล้วล่ะบ่สทงหัวพูโอ้มาใส่ทางนี้บะนี้เด้อเอาใส่ประตูแล้วท้งเพื่อนน้องแตวก็ได้ใส่บานประตงประตูหลอกเพื่อนหลอกซาน ใส่บานประตูบะ,ะนี่เราเอาจัดไปแต่ละเฮือนแต่ละหลงังของน่องนาโฟนนี่เมื่อ,อื่นสำเร็จแน่นอนพี่ดองเลยสบ,บายดีคือเหมือคือมัวเถอะนี่นห,หักขักแล้วฝนเลยเฮือนเจ้านี่ ทงน้องแลวเพิ่นพามาแต่ผาลูกเพิ่นไปหาหมอไข่บห่เศร้าสักเท่าเนาะน้อยอันตรายได้เด็กน้อยไข่โตบึงเนียมโพสางว่าสิเห็ดยังห้นี่ฝนจะบ่มรู่นี่โอ้เอาเอาถาบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องรุ่นเบิ่งเพิ่นว่าเห็ดในบิ่งด้วอันเพิ่นสิมักน้ำบ่อว่าจันเนาะ โอ้บังบังบังโอ,โอ,โอ้แบบทาแบบคือจับบัวนี่ที่เป็ี่ยนเื่อเอ้ยไปได้เรื่องเลยนี่พราะเอ็มไปได้เรื่องบอเรียบร้อยแล้วก็ได้ผลเดย ລະວ່າງັນມາເຮັດກະປຸກນ້ຳສີຄ້ອມໃດລະຍາຍັບເຂົານບິ່ງບາີາເບິ່ງພິ່ນຊິແຕງເພດໃຫ້ລອງບິ່ງລາຈັດໃຫ້ພິເສລອ້າວີ້ນີ້ີໝານນາອາໄດ້ຊີໝານອົາໄດ້ດຳໆນລດຮັດວດດອນ4ກແມນ

อะไจังมาเบิ่งเลาะเบิ hmm. oh, ่งรอบๆก่อนแล้อะแล้ววะเพิ่นก็เฮ็ดเลาะน้ำอีกหู้เรื่องน้ำอยู่บ่โอ้ห้าเลาะก็เลาะน้ำอีกหากระลำแรกได้นี่ลำซองใส่กระซีองจึนจุนซุดแล้วคนซุดแล้วแล้ววะ มันได้เฮื่อนงามนลีแบบนี้งัดพันทุกคนเังเยี่ยมตอนนี้เอาไม่เอาไงจัดไปว่าสบุนกาปรักผู้ใหญ่เพื่อนเฮ็ดมาแบบนี้บางามแ่าสันก็เลยจัดไปทางบอยยอดลงลำช่องแล้วบ้นี้คือเฮ็ดอุ่มทุ่มแท้บอยยอด ลงรอบสองแล้วบ่านี่โอ้พอจังแจมคักแล้วอ้นี่ทั้งหัวยังลำแรกเยอะทั้งหัวพู้นทั้งขางทั้งไอรถทาแต่ตัวนี้นี่ได้แล้วตัวนี้คัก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 เบิร์เบิรงนมาเบิรงไก่กัน โมเดลแต่งก้อก็บ่ทันดูเนาะว้าโอ๋ฝนเด้โหตบจอดเลยขนาดวิ่งเดียวยังคือแหขนาดวิ่งเดียวเด้อน่ะบ่สร้างแล้วอยากแต่งให้แล้วว่าอยากลองเบิงแล้วว่าว่า FC หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิมักบ่เฮ็ดให้แบบนี้นะบ่มักกะ สิลบออกแล้วคันมักกับสิเฮ็ดให้เบิดเลยแล้วหอบเบิดเลยแล้ววะเรียบร้อยทางนี้ก็ได้เนาะล่างตีนล่างมือล่ะหัักหัทางพุนกับใส่ฟงเอี่ยม แกะแล้วแล้วมาคามนะยัง <serving> ย like ังยังมาแล้วดอยนางแกะไปแกะมาก็เพาะขึ้นกันก็เพาะขึ้นดอยยังบ่เจ็บเจ็บเนี่ยมันเจ็บนี่บอลอกนึงเจ็บคือแบบฮรอยังคือแบบเจ็บแบบ๊เจ็บอันนี้เจ็บอะไรใช่เราก็สู้กินยาหนึ่งกัถ้าว่ากินยาหนึ่งก็เศร้ามันกับมันก็เป็นอีกแมนบอกกับเพาะเจ้าเคยไปกวดอยู่บ่ บ่านันคือฮู้ว่ากระเพาะจ้ะอ้าวเขาว่ากินแบบจักกินยายังลงมันจั่งยอบกินยาอันนั้นยาดีกระเพาะกรทั่งอันป่าวเสียงเพิ่นเอาให้ตอนนั้นว่าเพิ่นมาจากเมืองนอกหั่นก็เลยลองกินไแล้วก็เลยยบลงแม่นอ๋คราเด้อจะกินเด้อต่ําบัดนี้ตําหุ่งมอนนั้นแหละมันก็เลยชุกกินนี่คือกินตําแตงบ่บ่หนบ่ได้กินนะ กินหน่อยเดียวนุ่มไปซื้อไกินสดเอาไปกินสดเอาภาษาอะไร้กินตอนกินน้ามไปกินตอนกินน,กน,น,กน,น้าโอ้คาร์ลัม,มเนี่ยพวกมันของดองนึงน,นี่มันคืนกลางเว้นนี่ใครแน่้าแบบกลางคืนหันมันทาว่ามันเคยเจ็บอยู่กลางคืนนี่ก็จนนอนไม่ได้เคยเจ็บเลยบ๊เคยเจ็บอยู่คเาเมมานี่เจ็บจัคกเกอร์ละ โอ้ยลายแล้วลายเจอแล้วเนี่ยหากระบอกเมื่อนี้เมื่อนี้เจ็บแห้งเลยดิเจ็บแห้งนี่เลยทั้งแบบโอ้คือพู่ว่าเจ็บตอนใดรักเลือดรักเจ็บผู้เดียวว่าได้เด้แบบนี้เดี๋ยวนี้มันบริเจ็บแล้วไหนบ่แมนกินยาลงมายาไขยเนี่ยเจ็บกระบอกลูกบอกผัวได้เหรอแมนสิเจ็บโคตรโงอกระดางผู้เดียวว่าได้เด้ทองใส่พู้ทองใสบอกอยู่ทางใส่พู้อยู่แมน แับมันขึ้นกันนั่นนี่เนาะเก็บถอกนี่ก็ได้เป็นสร้างเฮ็ดแท้ตีฝนเนาะช่วงแรกเด้ออยู่ในบ้านดงเมืองยางนี่ชมพาะเพิ่นช่างว่าสร้างเนาะคิดคิดอียังอ้อก่ะมีแต่แนวคิดว่าให้มันง่ายมันยังก็คิดกะเฮ็ดเปิดคิดว่าแบบนี้สิงามเฮ็ดให้แนวฝนก่อนละว่ะ หาเนวมาให้เราเดิมาอื่นี่เราเห็นให้พี่ได้ตัวนี้หายังน้อใครมุดแดงเราเราคิดไอเดียออกได้ปะอ้ยสิเห็ดเห็นน้ำฝนก่อนเห็นมันงามเลยดีถือใจผู้ใหญ่บอถือใจเอฟซีบอล่ะลองก่อนเด้อเราเ๋ยวเล้วเฮือนก่อนถ้าว่าไม่บุญยังมากอะถ้าว่าพอแซงบอะไรมากก็สหาเงี้ยใครมุดแดงฝากน้ำมีบุญไปให้เราใช่คนท้านหนมีน้ำจิตน้ำใจนะน้ำใจนี่เป็นสิ่งที่ดีงาม อาเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำน้ำใจนี่แหละสำคัญกลัวเนื้ออื่นเบิดเพิ่นยังว่าเงินค้ำนี่เป็นเงินค้ำนี่หาได้น้ำใจนี่หายากได้เพิ่นว่าโดยถ้าเบิ่งน้อกันเด้อพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ควรให้เพิ่นหนึ่งเส้นข้างนี้ได้เพี่ แม่อคนจีธาล่ะได้เฮาเราว่าคนเห็ดบีช่าง้หเนาอเห็ดยังไงเนี่ยบ <c oughs> ังนนขักอะนีเหัดนี้่คนเห็ดให้ปะ่ะเขาไปเบิ่งทางในเฮือนมาฝนปะ่ะโดยมิดท,ทางในแล้วทั่วบุดีกับมิดเออื่นนี่ิ่นสิมาใส้ไม่พนักน้ำโดย ขึ้นไปเบิ่งรื่งเฮือนก่อนอนะเปิดออกด้วยเปิดออกบดน,นะสีเดียวเห็นโล่งๆงามๆเดียมเลยบัมือนแจ่มจางปังขาวจั้วงเลยโหทุติเธอคักขักขักฝนเลยฝนนะดีใจน้ำเด้แม่ก็ได้ภูมิใจน้ำ ที่เจ้าได้เฮือนงามโดยเมตเมเองเ่ยมมีปัญญาเหตุให้ตัวเองเลยภูมิใจสิเจ้าได้หลายกคนเฮาเพิ่นพ่ออยู o, ่บุญวาสนาผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนี่ยดีได้เจ้านี่ถือว่าเป็นคนมีบุญวาสนาได้เนี่ยผูย้ใหญ่เพิ่นเหตุเฮือนห้บวมเน็หลังน่อยเนาะหลังใหญ่ เรียบร้อยได้ทางในก็เบิ่งเรายอดเราเก็บเบิดแล้วนี่มีแต่อันนี้แลวนี่ตัวใดมันนั่นล่ะหาเซาะเด้อนเด้อดเบิ่งดูหาตัวนี้นี่นี่อเนาะมันาตัวใดมันนั่นเฮาหาเาะออกกลายกมันกระเบื้องกระเบื้องอันนันะกระเบื้องโเด้อด ดึงกันหักล้วเพื่อนทุกคนอ่ะไก่สีแดงแล้วท่านผู้ชมยังเบาหยอนดอกมันเบิ่งเบาหยอดกันบปะนี้รล่อสองแล้วทางเบาหยอดงามแล้วงามแล้วถือหอสองแล้วปะยันเราลุกขึ้นหัวเราอีิบตามมุงเยี่ยมงับไว้กัน แต่ละคนมีแต่คนละเอียดมีแต่คนเพี้ยน ทางนี้รอบชองแล้วบ่าทางนี้วะเนี่ยดำอุ่มทุ่มเลยดิอรอบชองแล้วก็อีกแบบหนึ่งจำมอีกแบบหนึ่งนี่เราเข้มตอนนั้นรอบหนึ่งมันก็มันก็สีจางมันหางมันแห้งแล้วมันก็สีงามมันก็สีเด่นสีฟ้าคักกวนยางแล้วโมเมนต์สีฟ้านั่นสีฟ้าค้ำคาม,ามนี่เด้

นะพูมันแดดแล้วกันเลยพันว่าเป็นยังสแตวไข่ขึ้นสูงให้เลยไข่ขอแดงฮะไข่ข้อแดงโดยสบายดีทั้งสาวลายโอ้ไข่ข้อแดงมาสั่งว่าดิจักแล้วไข่ใหม่ได้เนาะสายพันธุ์ใหม่และไข่ข้อแดงไข่ข้อแดงเรารวยฉีดตูดบ้ามันนี่ เอเอาเศร้าจะดอกวันนี้คิงสืดอจะได้มันนี้คิงสืดแล้วบนไหนมอสีดบนไหนพี่เทือกแรปีนี่แม่ซอสองลูกสองสองสองเป็นชีลูกสามแม่สองหาแล้วอะบุเป็นชีแล้วเศร้าเด้อ บดเท่าไรมาเนี่ยมีบัสซีเซนอ่ะพี่น้องไอตอนนี้กสร้างสางเรากำลังการเนาะหรือว่าเก็บสีอะพี่น้องถือว่าโอเคเลยความงามตามที่สมบุนเบ่งในตาก็ถือว่าโอเคอสุดยอดเลยแหละเนาะถือว่างามในหูดูในตาถือว่าหัก ตามที่สบุญได้เฮ็ดมานี่ว่าหลังนี่แหลค่ะเหตุมาพี่เนานะ่ว่าซีกับซันเพิ่นกะตัดห้เลยถือว่าส,สุดยอดแล้วซ้ำนี่เดี๋ยวสบุญสิรวบรวมเบงว่าเฮือนหลังนี่มันสิเบิดเทไรเพราะว่าเหตุเฮือนหลังนี่เนาะเฉพาะทั้งสบุญนี่มีผู้ใหญ่อย,ยู่สามท่าน ที่เพิ่มมากเพิ่มเติมมากกับทั้งลุงเฮิมกับมีวงกบเนาะมีวงกบกระปูนตัวนึงทางลุงเฮิมก็ได้แล้ววันนี้ทางบาเซนกับปูนซิบซอบเนาะสะโพเหดเทือนนี่เดี๋ยวสะบุญจะไปเบิ้งทางให้สร้างรถเพิ่นเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันเนี่ยโอ้โหโชคว่าโอเคเลยนี่เห็นปะ เย็เลยวะนี่โมคิดว่าสิงามป่ะนี่ดินี่คนนะขักขักแล้ววะนี้โอ้ยฮรอดเ้ยงามแบบบ่บ่มีหม่องปิติเลยวะนี่จะเห็ดให้งามแล้ววะนี้ลองอย่างบ่ลองลองเนี่ยมันงามลองอีกลองลองเนี่ยมันงามมันก็งามเออโห ปาดะครั้งแรกเด้นี่ครั้งแรกแหกมานี่น้องสร้างรถเพิ่นหนักนั่นเฮ็ดแล้วดอกอือบ่วยอดก็หาเก็บตามก้นักดพี่น้องเอ้ยเนาะบยวงนีเวงนันนะโอโ นนพ,พี่น้นองเลยเนาะมันนี่กะทา้งไอสร้างเขากำลังมันพอดีทางไอที่เพิ่นเนาะเป็นก็จับให้ขีดท่าอันนี่แหละพี่น้องถ้าใส่วงกบสีขาวเนาะพอดีเพิ่นบอกว่าเอาสีขาวใส่ได้โบว์าสันเพราะว่าถ้าเอาสีขาวตัดมันสีงาม่าสันพอดีทั้งห้สร้างรถเพิ่นเลยขิดว่าโบท่าวงกบก,ก็ได้บาสัน เอาสีมาท่า,าตามขอ,อบวงกลบก็ได้มันก็สีดูงามดูเด่นขึ้นกันมันก็สีคือใช่ก็ม้า,าเาจ้าบ,บัวพอนทำให้รดเพลินก็เลยออกอไอเดียท่าสีออกมาแบบนี้ก็เลยเป็นจุดเด่นงามอีกแบบหนึ่ง่นทางผู้ทางเบายอดก็กำลังท่าสีเหมือนกันตัวนี้ให้ทางเบายอดก็ได้ ถือว่าใกล้แล้วใกล้แล้วมื่ออื่นพีน้องเ้ยได้ปิดจอบแน่นอนมื่ออื่นนี่ทางบัย,ยอดก็ได้กำลังลงตัวนี้ปิดจอบแล้วอะลุนไปน้กากันอีกพีนองปิดจอบแล้วว่าที่เป็นจังได้โตทั้งนี้น,น้องคนปิดจอบลงเลยบอ,อถือว่าโอเคแล้วเนาะ รุ่นไปน้ำกันอีกเท่านึงตอนนี้กแตะเวนกะเริ่มค้ำค้แล้วถือว่าตอนนี้ก็กถือว่าโอเคแล้วเนาะงามแล้วมอาเบิงดูฝนวันนี้เป็นได้เ <laughs> ด๋วเป็ยนยังไงลาวันนี้หง,งามกว่าเก่าเหงาเก่างามเก่า,ะา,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 กานะฝน,นมา นี่แล้วพ่นว่าที่แรกพ่นกระสิบว่าให้ทาวงกบมาแหละผู้สร้างพ่นก็เลยคิดว่ะว่าต้องทาดอว่าสันวงกบมันเอาออกตามนอกวงกบกับงามแล้วว่ะให้สร้างรถเอาก็เลยอ่ะตามสร้างว่าแบบใด้งามกัจัดให้เล้วความขิดความอ่านที่ด้สร้างพ่นเห็ดพ่นหูเห็ดนะนะ พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้สมบูรณ์อเจ้าเพียงสเสน่สกอนนะไปสังคะอ,อ์กันในคลิปหน้าพุ่นนแหละขอบมุกขอบใจทุกคนทุกกำลังใจที่เขามาเบิง่งมาโสมเด้อเนะาะไปแล้วพี่น้องเลยสัออกันในคลิปหน้าเด้อนะคลิปนี้ก่อตัก่กนเดี๋ยวจะเบิ่งกันต่อไปอีกว่าสิเป็นจังใดออกมาจังใดเนาะไปแล้วพี่น้องขอบมุกขอบใจเด้อที่เขามาให้กำลังใจไปแล้วสบายดี